ดินจะช่วยย้ายของไปไว้ที่เดิมให้อ่ะ ดินขอโทษนะนนท์ ที่ทำอะไรโดยไม่ได้ขออนุญาตนนท์ก่อนอ่ะ
เดียเขาไม่อยู่กับนนท์แล้วใช่ไหมอะ4 ปีแล้วอะ นนท์รอเดียมา4 ปีแล้วอะ นนท์คิดถึงเดีย
ดินเข้าใจว่า นนท์ทำใจได้แล้วซะอีก
นนท์ก็คิดแบบนั้น นนท์เลยพยายามเปิดใจให้ลิน พยายามจะเริ่มต้นใหม่กับลินไง แต่พอเจอเหตุการณ์เมื่อคืนอะ มันเหมือน ทุกอย่างที่นนท์คอยกดเอาไว้ เก็บเอาไว้ให้มัน ก็ระเบิดออกมาหมดเลยอะ
ไม่เป็นไรนะนนท์ นนท์ไม่ต้องกดดันตัวเองหรือไม่ต้องเร่งรีบอะไรเลยนะ แค่รินได้ยินว่านนท์พยายามเปิดใจให้ริน และเห็นรินอยู่ในสายตา รินก็ดีใจมากๆแล้ว ต่อไปนี้เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ รินรอได้นานแค่ไหนก็รอได้
แล้ว ลินจะไม่เสียใจเหรอ
ไม่เห็นจะต้องเสียใจอะไรเลยนี่ เราไม่เห็นจะต้องลืมเดียเลยก็ได้ เดียจะอยู่กับเราสองคนตลอดไป เราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันสามคนนี่แหละ นนท์ วันนี้ทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ ไปกินข้าวนอกบ้านกันไหม เผื่อว่า จะได้คุยเรื่องของเราต่อ
เรื่องของเรา เรื่องอะไรเหรอลิน
ก็ นนท์บอกว่านนท์เปิดใจให้รินแล้วอ่ะ รินก็คิดว่าเราจะคบกันแล้วก็ค่อยๆปรับจูนกันไป
นนท์ขอเวลาอีกหน่อยได้ไหมครับ นนท์ขอเวลาให้นนท์ทำใจหน่อย นนท์ว่า มันยังเร็วเกินไปอะ แต่นนท์สัญญานะ นนท์จะไม่ทำให้ลินต้องรอนาน
ได้สิ รินรอได้
ที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือเหมือนคนละเลือนงองม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน